คุณป้าจริงๆนะครับ
คุณใหญ่ครับ มีแขกมาหาเป็นตำรวจนะครับ ผมว่าเคยเห็นหน้าแต่จำไม่ได้ว่าเห็นที่ไหนครับ
อ้าว ก็ไปเชิญเขาเข้ามาสิตาเด๋อ
ครับ
เออ พี่ลึก
ใครอะเฮีย
ใคร ตามมาทำไมอย่างนี้
ตำรวจ เอ้า
สวัสดีครับ
จ้ะ เชิญนั่ง
เฮ้ยเฮ้ย มาทำไม
มาเอากุญแจ ผมเข้าบ้านไม่ได้เลยพี่โสเอากุญแจบ้านมาทั้งพวง
อ๋อกุญแจ โอ้โทษโทษโทษลืมกุญแจกุญแจ <laughs> ลืมเออโอ้กุญแจมือกุญแจอ๋อ
กุญแจมือผมมีแล้ว
พ่อใหญ่
ฮะ
เพื่อนพ่อใหญ่เหรอ
อ๋อเป็นรุ่นน้องครับ อะไรมืดครับที่จริงชื่อสยามครับเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกับโสรัตน์
เออ อ๋อ เก่งนี่ ยังหนุ่มยังแน่นนี่เป็นถึงร้อยเอกแล้ว
คือมืดก็เป็นคนขยันนะครับเรื่องงานต้องมาก่อนมาที่หนึ่งเลยฮะ
เหรอ เออนี่ เออรู้จักกับหนูวิชุดาหรือเปล่าจ๊ะ หืม เออในพ่อใหญ่
ครับ
น้องชายพ่อโสรัตน์คนเนี้ยเขาหน้าตาดีนะ เอ๊ะแต่ป้าว่าเออหน้าตาเขารู้สึกจะไม่ค่อยเหมือนกันนะ
อย่าว่าแต่หน้าตาเลยครับนิสัยใจคอก็ต่างกันสิ้นไม่มีอะไรเหมือนกันเลย
หืม เหรอ เออแล้วเขาแต่งงานหรือยังอะ
ยังครับ คุณป้าถามทำไมเหรอครับ
<laughs> ก็ไม่มีอะไรเราป้าก็อยากรู้ไปเฉยๆอย่างนั้นน่ะ หน้าตาเขาก็ดีนะคิดว่ามีแฟนแล้วซะอีก
ว่าแต่ว่า เรื่องยายวิทย์นะครับคุณป้า ป้าว่าไง
ก็ป้าว่าแล้วไงเราบอกว่าป้าพูดอะไรไม่ได้ เรื่องนี้ก็ต้องแล้วแต่น้องเรา งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปพูดกันเองกันแล้วกัน
เอางั้นเหรอ
อืม
อะไรนะคะ จะส่งผู้ใหญ่มาสู่ขอ นี่เขาจะบ้าไปหรือเปล่าคะพี่ใหญ่
ยายวิทย์เขาเป็นผู้ใหญ่กว่าเรามากนะพูดอะไรคิดซะก่อนฮะ
ก็เขาอยากมายุ่งกับวิทย์ก่อนทำไมล่ะ คุณป้าคะ วิทย์ไม่ยอมนะคะ
อืม
ลืมแล้วเหรอว่าโสรัตน์เขาเป็นคนช่วยเราออกมาเว้น
เดี๋ยวตาใหญ่ ช่วยเรื่องอะไรกันน่ะ แล้วช่วยตอนไหนฮะ
อ๋อ ผมไม่มีอะไรฮะคุณป้า แต่ผมว่าคนเรามันควรจะแบบรู้จักบุญคุณคนบ้างนะฮะคือเป็นผู้ชายดีๆมันหาได้ง่ายที่ไหนคุณป้าใครไม่เลือกก็โง่แล้วผมว่า
ถ้าพี่ใหญ่ว่าอย่างนั้นนะวิทย์ยอมเป็นคนโง่ดีกว่า
แปลว่าเราลืมเรื่องที่เขาเคยช่วยเรามานะ
ไม่ใช่ พี่ใหญ่ วิทย์รู้นะคะว่าคุณโสรัตน์นะคะเป็นคนดีเป็นคนดีมากๆแต่วิทย์ไม่ชอบเขาว่าจะมาบังคับให้ชอบได้ยังไงเรา
เออ ว่าแต่ว่าตอนนี้วิทย์ชอบใครอยู่หรือเปล่าลูก อ่ะ วิทย์บอกป้าได้ไหมลูก ป้ากับพี่จะได้รู้ไงล่ะจ๊ะ
ถ้าสมมุติว่า ยังไม่มีล่ะคะ
อ้าว ทำไมจะต้องสมมุติด้วยล่ะลูกมีหรือไม่มีก็บอกมาตรงๆไม่ได้เหรอลูกหืม
ทำเป็นเรื่องมากนะคุณป้า
แต่ใหญ่นี่ วิทย์ ที่ป้าถามเนี่ยลูกนะ เพื่อว่าป้าจะได้เตือนลูกถูกไงล่ะ ถ้าหากว่าวิทย์มีคนที่รักที่ชอบอยู่แล้วก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าหากว่ายังไม่มียังไงยังไงก็ป้าอยากจะให้วิทย์ลองพิจารณาโสรัตน์ดูอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ
ทำเป็นเล่นตัวแล้วไอ้โสไปชอบใครเข้าก็จะรู้สึกอะฮะป้า
เอาอีกแล้วแต่ใหญ่เนี่ย เออ ป้าบอกวิทย์แล้วไงล่ะลูกถ้าคนเราไม่รักกันมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้จริงไหมลูก
แล้วเรื่องที่เขาจะมาสู่ขอล่ะคะ
อ๋อ เออนี่ แต่ใหญ่
ครับ
ไปบอกเพื่อนเรานะบอกให้รอคำตอบจากยายวิทย์ให้ยายวิทย์เขาคิดดูซะก่อน
แล้ว ถ้า ชีวิตไม่ตัดสินใจสักทีอะฮะ
อ้าว มันก็ช่วยไม่ได้ดิจ๊ะ แสดงว่าถ้าหากว่าเขารักคนของเราจริงเขาก็ต้องคอยถ้าเกิดคอยไม่ได้จะมีคนใหม่ก็ช่วยไม่ได้แสดงว่าไม่รักคนเราจริงจริงไหมลูก
จริงค่ะ วิทย์ดีใจจังเลยค่ะที่มีคุณป้าเป็นพวก พี่ใหญ่เฮงซวยที่สุดเลย
ไม่เอาลูกอย่าไปว่าพี่เขาอย่างนั้นพี่เขาหวังดีกับวิทย์รู้ไหม
แต่วิทย์ไม่ชอบอีตาขี้เหนียวนั่นนี่คะ
ไม่ชอบก็ไม่เห็นเป็นไรไม่มีใครเขาว่าอะไรนี่นะ เออ แต่ว่า วิทย์รู้จักกับญาติพ่อโสรัตน์ที่ชื่อนายสยามหรือเปล่าลูก
อ๋อ รู้จักค่ะ
อืม
เคยคุยกัน2-3 ครั้งอะค่ะ นิสัยไม่ดีเลยค่ะ
อ้าว ไม่ดีแล้วเหรอลูก
แย่มากด้วย
อืม แต่ป้าว่าหน้าตาท่าทางเขาเป็นคนเรียบร้อยดีนะลูกนะ หืม อืม นี่วิทย์ ป้าว่าวิทย์น่ะอคติหรือเปล่าลูกหืม วิทย์ไม่ชอบพี่ชายเขาแล้วพานเกลียดถึงน้องใช่ไหม
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอกค่ะคุณป้า วิทย์ไม่ชอบในสยามเพราะว่าเขาเป็นคนใจดำค่ะ
ใจดำ เขาใจดำยังไงลูกหืม
ก็ชอบเอาตัวรอดคนเดียวสิคะ ทำเป็นคนเถนตรงซื่อสัตย์ใครทำผิดก็จับหมดไม่ว่าญาติไม่ว่าพี่ไม่ว่าน้องหน้าที่สำคัญที่สุดโธ่
อ้าว มันก็ดีนี่ลูกไม่เห็นผิดตรงไหนนี่ คนเอาจริงเอาจังกับงานอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้หายากจะตายไป ป้าว่าเขาเป็นคนมีความรับผิดชอบสูงดีนะลูกนะ
แต่วิทย์ว่าเขาทำเพื่อตัวเองมากกว่าค่ะ คงอยากจะเป็นนายพันเร็วๆไม่ยอมให้อภัยคนที่ไม่มีโอกาสเหมือนกับตัวเอง
วิทย์ วิทย์พูดอย่างเงี้ยวิทย์หมายถึงใครกันลูกหืม
ใครก็ได้ค่ะ
อืม
ไม่รู้ล่ะยังไงวิทย์ก็ไม่ชอบแต่คนนี้พอๆกับในโสรัตน์นั่นเลยค่ะ
นายโสถึงกับให้ผู้ใหญ่มาขอวิทย์เลยเหรอ แล้ววิทย์ตอบว่าไงอ่ะ
โอ้โถเอ้ยแหมไม่น่าโง่เลยหน้าอย่างกับประจวดอย่างเงี้ยใครก็จะแต่งงานด้วยโอ้โถ
โชคดีนะที่ยังมีคุณป้าเป็นพวกไม่งั้นนะทะเลาะกับพี่ใหญ่บ้านแตกแน่เลย
เอ้ยตอบปฏิเสธไปแล้วเหรอแน่ใจนะไม่เปลี่ยนใจทีหลังนะ นายพันหนุ่มโสดหาไม่ได้ง่ายๆนะวิทย์
นี่ เพื่อนนายอะนะไม่ได้ตาโตกับยศศักดิ์แค่นั้นหรอก ถึงมีดาวกี่ดวงบนบ่า แต่ถ้าถอดเสื้อออกมาแล้วมันก็แขวนอยู่บนข้างฝา คนสิคนที่อยู่กับเราสำคัญกว่า
โอ้ยแม่ คำคมซะด้วยนะโอ้โหนี่ใช่ใช่วิทย์พูดถูกมากเลยนะจริงๆแล้วนะถ้าเผื่อวิทย์จะเลือกทั้งทีนะควรจะเลือกคนที่รวยๆไว้ดีกว่านะ
แต่ถ้าคนรวยแล้วนิสัยไม่ดีนะก็อย่าดีกว่า
<laughs> เป็นไง จ๋อยไหมหน้าแตกไหมเพละ เฮ้ย ทำดึงเลยฉุนเฉียวเลย
นี่ วิทย์นี่เราถามจริงๆนะเราถามในฐานะเพื่อนนะคือวิทย์เลือกมากๆอย่างนี้ไม่กลัวขึ้นคานบ้างเหรอ
จะไปกลัวทำไม แม้แผ่นดินสิ้นชายที่พึงเชยอย่ามีคู่ซะเลยจะดีกว่า เคยได้ยินสุภาษิตนี้ไหม
โอ้ย ฟังแล้วก็หมดหวังแม่ นี่อยากจะรู้จริงๆผู้ชายคนไหนนะที่ทำให้วิทย์ถูกใจได้นะโอ้
คงจะเป็นคนพิเศษละมั้ง
ไม่แน่หรอกหมูหวาน อาจจะเป็นคนธรรมดาธรรมดาที่ไม่มีใครนึกถึงก็ได้